สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อันมีตัวรถสี่ประตูเข้าใหม่อีกรุ่นหนึ่งมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับถ้าเกิดใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกอันรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราอีกหนึ่งช่องทางและก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับตรงนี้ขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยเรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้อันพาเจ้า TOYOTA HILUX REVO สองจุดสี่ ตัว E นะครับเป็นรถปี สองพันสิบห้า PRERunner สี่ประตูเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสองล้ออีกคันหนึ่งนะครับตัวรถคันนี้เนี่ยเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูตัวเครื่องก่อนเลยเพราะว่าตรงนี้อันเปิดโชว์ไว้แล้วเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นตัวเครื่อง สองจุดสี่ นะฮะรหัส สอง จี ดี สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี นะครับเครื่องเดิมไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มคันหน้าเดิมครับแห้งๆเลยแก้มข้างเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับตัวหัวนงหัวน็อตไม่เคยมีการแกะขยับขันไขออกมาทำทรงทำสีอะไรอย่างนี้ไม่มีแน่นอนนะครับตัวแผ่นเพจสติ๊กเกอร์มอกแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงอยู่ครบหมดทุกอย่างครับรถค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะฮะซึ่งเรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเป็นตัว Revo ไม่ว่าจะเป็นตอนเดียว cab สี่ประตูขับสองขับสี่ แบบไหนก็แล้วแต่พวกนี้เนี่ยมันมีความน่าใช้ของตัวมันเองอยู่แล้วในเรื่องของตัวแบรนด์โตโยต้าด้วยซื้อง่ายขายคล่องนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของตัว service หรือว่าการ maintenance เนี่ยราคามันไม่ค่อยสูงมากเท่าไหร่นะครับ accessory ในเรื่องของตัวการของแต่งเนี่ยคือมันมีรองรับค่อนข้างที่จะเยอะมากแล้วก็ทุกคนสามารถจับต้องได้ง่ายนะครับแต่พื้นฐานของตัวคันนี้เรามีให้แล้วอย่างหนึ่งนะฮะนั่นก็คือในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับ ตอนแรกเนี่ยตัวปี สองพันสิบห้า เนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วถูกต้องไหมครับคือมันจะเป็นตัวโมเดลแรกคราวนี้เราว่ามันเป็นตัวหน้าเก่าหรือว่าเป็นตัวหน้า เอ หนึ่ง ซึ่งเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมคราวนี้เราเลยแปลงใส่เป็นตัว Rocco ให้กับผู้ลูกค้าไปเลยนะครับคิ้วฝากระโปรงเนี่ยเป็นโครเมียมอยู่แล้วแล้วก็ตัวหน้า เอ สี่ แบบนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวกรอบโครเมียมนะฮะแล้วก็สปอตไลท์คู่ล่างมีมาให้ครบนะครับส่วนของตัวโคมไฟหน้าเนี่ย พอดีว่าตัวนี้มันไม่ใช่ E พัทมันเป็นแค่ตัว E ธรรมดานะครับเลยมีแค่หลอดฮาโลเจนนะฮะเดิมๆโรงงานรถค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับอีกอย่างหนึ่งเรามี warranty ร้านให้นะครับคือการรับประกันตัวเครื่องและก็เกียร์หกเดือนหรือว่า หมื่น กิโลนะครับพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงนานอีกหนึ่งปีเต็มๆเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อพวกนี้เรา service ให้กับคุณลูกค้าอยู่แล้วครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยเรามาดูด้านข้างกันต่อครับสำหรับตัวด้านข้างเนี่ยก็เป็นตัวล้ออลลอยเดิมโรงงานนะครับแต่ว่าตัวยางเนี่ย ตรงนี้อันอยากจะบอกกับคุณลูกค้าว่าถ้าเกิดซีเรียสหรือว่าอยากมีการปรับเปลี่ยนใหม่หรือว่าอยากได้เป็นพวกแบบล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับเดี๋ยวยังไงเรามาคุยกันเพิ่มเติมที่หน้าร้านอีกทีหนึ่งได้ไหมครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวอันจะให้ทางเจ้าที่เซลล์เนี่ยเขาไปสอบถามกับทางเจ้านายให้อีกสักครั้งหนึ่งนะฮะแต่ถ้าเกิดดูแล้วว่าตรงนี้เนี่ยเรามีร้านด้านนอกที่ราคาค่อนข้างจะย่อมเยานะฮะตรงนี้ลองดูรายละเอียดก่อนได้เพราะว่าถ้าเกิดถามว่าตัวยางเนี่ยคุณลูกค้าอยากเปลี่ยนแค่ตัวยางอย่างเดียวอันนี้เราลองมาคุยกันก่อนนะครับบางทีแล้วว่าบางคนอาจจะไม่ได้ค่อยซีเรียสมากเท่าไหร่อันนี้เราก็ไม่ว่ากันหรือว่าบางคนอยากให้แบบจัดทรงหน่อยทำเป็นพวกแบบยีราฟแคะอะไรประมาณนี้เพราะว่าตัวรุ่นนี้มันเป็นออโต้ขับสองนะฮะถามว่าทำแล้วสวยไหมสวย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะกันเยอะเลยครับหรือว่าถ้าเกิดเราใช้งานแบบปกติเนี่ยหรือว่าดูทรงซับเป็นแบบนี้เนี่ยแบบนี้ก็ได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะฮะมันขึ้นอยู่กับความชอบด้วยแต่ถ้าเกิดถามมันว่าที่ร้านของเราเนี่ยสามารถทำให้มันจบได้ไหมในระดับหนึ่งนะครับซึ่งแปลงหน้าแล้วเรียบร้อยไอ้ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดสนใจจริงๆนะครับอันย้ำเลยว่ามาคุยกันหน้าร้านเพิ่มเติมกันอีกทีนึงโดยเบื้องต้นถ้าเกิดตัวยงตัวยางตัวลงตัวล้ออะไรก็แล้วแต่มาคุยกันดีกว่านะครับก่อนอื่นเนี่ยเห็นเดิมๆแบบนี้ก่อนและเดี๋ยวเพิ่มเติมยังไงค่อยว่ากันนะครับส่วนของตัวไฟเลี้ยวนี่จะอยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับจะมีการตัดด้วยตัวโครเมียมนะฮะบันไดข้างมีให้ครับมือเปิดสีบานตรงนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันแล้วก็ตัวล้อหลังก็จะเป็นซีรีส์เดียวกันเลยนะครับสวยๆใหม่ๆเอี่ยมๆซึ่งอย่างที่ผมบอกว่า ถ้าเกิดเป็นในแนวของแบบพ่อบ้านนะครับหรือว่าหัวหน้าครอบครัวประมาณนี้เนี่ยหารถใช้งานในครอบครัวด้วยหารถขับไปทำงานด้วยหารถใช้งานในชีวิตประจำวันด้วยสี่ประตูเนี่ยคือข้อดีมันค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับในตัวรถหนึ่งคันแน่นอนว่าพื้นที่ในการโดยสารเนี่ยกว้างขวางนั่งได้สบายทุกตำแหน่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันก็สามารถบรรทุกได้อยู่แล้วไม่ว่าณปัจจุบันตอนนี้หรือว่าวันไหนก็แล้วแต่วันด้านหน้าที่คุณลูกค้าได้เป็นเจ้าของแล้วสักวันหนึ่งมันต้องมีการบรรทุกอยู่แล้วครับแน่นอนใส่โครงใส่ของพวกแบบของชิ้นใหญ่หน่อยของชิ้นเล็กหน่อยหรือว่าเป็นพวกแบบกับพงกับข้าวอะไรประมาณนี้มันก็สามารถใส่ได้มันก็สามารถวางได้นะครับคราวนี้มาดูในส่วนของตัวด้านท้ายกันบ้างนะฮะโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับตัวกันชนท้ายมีให้ และก็ไฟเบรกตัวที่สามตรงนี้ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ตัวมือเปิดจะเป็นแบบโครเมียม แล้วก็ส่วนของตัวโคมไฟท้ายด้านนี้เนี่ยคุณลูกค้าจะสังเกตเห็นกันดี ถ้าเกิดเป็นตัวโฉมแรกๆเนี่ยมันยังมีไฟตัดหมอกด้านหลังมาอยู่นะครับ บางคนดูแล้วว่าเฮ้ยเปลี่ยนมาหรือเปล่าไม่ใช่นะ นี่คือมันเป็นแบบเดิมๆจากโรงงานมาเลย มันจะมีตัวแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเลยพวกแบบ สิบเจ็ด อัพไปแล้วน่าจะไม่มีแล้วนะฮะ นี่ก็คือในส่วนของตัวด้านนอกนะฮะ รถสวยมากนะครับ เดี๋ยวไงเราเข้าไปดูภายในกันต่อครับ ส่วนสำหรับด้านในนะครับ ตรงนี้มันเป็นตัว E ขึ้นมาก็จะมีความท็อปขึ้นมาอีกในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนตัวคอนโซลด้านหน้าเนี่ยจะมีการตกแต่งด้วยแถบพลาสติกโครเมียมนะฮะ สีบรอนซ์เงินแบบด้านนะครับ ทั้งตัวลากยาวคอนโซลด้านหน้า แล้วก็ตรงตัวกรอบแอร์พวงมาลัยฐานเกียร์นะครับ ส่วนสำหรับตัว แอร์แบ็ก นะครับ มีให้ครบทุกจุด และก็สำหรับตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือน แอร์แบ็ก ตรงนี้สามารถเปิดหรือว่าปิดการทำงานได้นะครับ ส่วนของตัวเครื่องเล่นหรือว่า media เนี่ยก็จะเป็น ซี ดี วิดีโอ เอ็ม พี สาม นะฮะ connect กับบลูทูธได้นะครับ แล้วก็จะมีที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะ แล้วก็มีที่เสียบ ยู เอส บี ส่วนสำหรับตัว แอร์ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิม อาจจะไม่ค่อยหรูหรามากเท่าไหร่ หรือว่าโดดเด่นมากเท่าไหร่ในเรื่องของตัวออปชั่น แต่ถ้าเกิดถามว่าการใช้งานในชีวิตประจำวันของเราปกติทั่วไปแค่นี้ถือว่าเพียงพอไหม มันเพียงพอแน่นอนอยู่แล้วครับ บางคนคิดว่าเฮ้ยไม่มี navi ผมไม่สนใจหรอก เฮ้ยไม่มี navi ผมไม่เอาแล้ว เฮ้ยไม่มีพวกแบบจอทัชสกรีนผมไม่เอาแล้ว ทุกวันนี้เนี่ย เราต้องดูถึงว่าการใช้งานของเราเนี่ยมันจะเป็น แบบไหนซะเยอะ ถ้าเกิดเราดูแล้วว่าเฮ้ยประมาณนี้เนี่ยอาจจะขาดไปในเรื่องของตัวบางยงบางอย่าง มันสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดเป็นในอีกแบบหนึ่งส่วนใหญ่เราก็จะเห็นแล้วทุกวันนี้เนี่ยหรือว่าตามพวกแบบนั่งรถโดยสาร หรือว่ารถแท็กซี่ทั่วไปอะไรนะฮะมันก็จะเป็นตัวพวกแบบสมาร์ทโฟนใช่ไหมครับ หรือว่าเป็นพวกแบบส่งอาหาร food Grab อะไรประมาณนี้เนี่ยเราก็ดูในโทรศัพท์หมดแล้วไม่จำเป็นแล้วว่าต้องมาพกเป็นพวกแบบโอ้โหใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าอะไรประมาณนี้ มันไม่ได้จำเป็นถึงขนาดนั้นนะฮะแต่ถ้าเกิดบางทีแล้วว่าเราดูถึงในความที่เราต้องการเป็นตัวท็อปเลย อันนั้นค่อยว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ และก็สำหรับตัวพวงมาลัยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบ multifunction นะฮะฝั่งซ้ายควบคุมเกี่ยวกับตัวเครื่องเล่นทั้งหมดเลยนะครับ มีตัวปุ่มกดรับโทรศัพท์ กดวางระบบคำสั่งเสียง เพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ตัวของตัวฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นควบคุมเกี่ยวกับตัวจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ หรือว่า จอที่มันอยู่ตรงเรือนไมล์เนี่ยนะฮะ แต่มันเป็นตัวจอ เอ็ม ไอ ดี แบบธรรมดานะครับ พวกนี้ยังไม่ใช่แบบพวกแบบจอสี ถ้าเกิดจอสีขึ้นไปเนี่ยต้องเป็นพวกแบบตัว G หรือว่าพวกแบบล็อกโคนะฮะ อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตัวกุญแจตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับ กระจกปรับไฟฟ้าออโต้เฉพาะฝั่งคนขับอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ตัว central lock มองข้างแล้วก็พับกระจกมองข้างตรงนี้ก็มีให้นะครับสำหรับตัวเกียร์ตรงนี้จะเป็นเกียร์ออโต้แบบหก speed นะครับ สามารถ change เล่นแบบ manual ได้นะฮะค่อนข้างที่จะสนุกเลยนะฮะหก speed นี่ก็ถือว่าเหลือเฟือแล้วนะครับในการใช้งาน แล้วก็ตัวปุ่ม Eco Mode กับ Power Mode นะครับ ตรงนี้รุ่นนี้ก็ยังมีมาให้อยู่ ส่วนสำหรับตัวเบาะนะครับ ลองสังเกตกันดีๆครับ ระหว่างเป็นตัว J พัทหรือว่าตัว J ธรรมดา หรือว่าตัว E up ขึ้นไป หรือว่าตัว E พัทขึ้นไป เบาะจะไม่ใช่แบบสีดำนะฮะ มันจะเป็นตัวเบาะแบบอาออกสีน้ำตาลแบบลายไม้นิดนึง น้ำตาลออกน้ำตาลไม้ไม้หน่อยๆนะฮะ ซึ่งให้ความสวยหรูไปในอีกทิศทางหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดถามว่าคอนโซลด้านหน้าตรงนี้เนี่ย Revo ค่อนข้างที่จะเน้นในเรื่องตัวความสปอร์ตนะฮะ เพราะว่าเขาจะคุมในโทนของสีดำเกือบหมดทุกรุ่นนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับภายในนะฮะก็จะประมาณนี้นะฮะพื้นที่กว้างนั่งได้สบาย แล้วก็พวกแบบพื้นที่ในการใช้สอยค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะครับ เราลองดูแล้วว่าเฮ้ยเรามีครอบครัว หรือว่าเราอยากเปลี่ยนจากพวกแบบรถเก๋งกลายมาเป็นขับพวกรถกระบะแบบนี้ แล้วก็ต้องการความสะดวกสบายในการใช้งานด้วย คือต้องเป็นออโต้แบบนี้ เราก็มีคันนี้รองรับให้กับลูกค้าให้นะครับ ถ้าเกิดถามอันว่า Minor Change เนี่ยกับตัวรุ่นที่เก่ากว่า Minor Change เนี่ยแบบไหนน่าใช้กว่า อันอยากจะบอกคุณลูกค้าแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราอยู่กับรถพวกนี้มาบ่อยเนี่ยเราจะเข้าใจ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับความชอบ ถามว่าในเรื่องตัวการใช้งานเนี่ยแตกต่างกันไหมไม่ได้แตกต่างกันเลย แต่ถ้าเกิดถามว่าในส่วนของตัวภายในหรือว่ารูปลักษณ์ของตัวรถแตกต่างกันไหมมันแตกต่างกันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของตัวเกียร์นะฮะเกียร์ออโต้สมัยก่อนกับเกียร์ออโต้สมัยนี้ไม่เหมือนกันนะครับ ในเรื่องของตัวการพัฒนาเทคโนโลยีที่เพิ่มเติมเข้ามาในเครื่องยนต์ หรือว่าในพวกแบบรหัสของตัวเกียร์ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ มันก็จะมีความทันสมัยมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่าง สี่ speed สมัยก่อนกับ หก speed สมัยนี้เนี่ยมันแตกต่างกันนะครับ อย่างที่คุณลูกค้าเห็นว่ามัน change เล่นได้ มัน change manual ได้ ตรงนี้ก็ถือว่าขับสนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย สองจุดสี่ เนี่ยเร่งขับ สี่ ไปเลยดีกว่า หรือว่าเอาเป็นตัวขับ สอง เกียร์กระปุกดีกว่า สุดท้ายแล้วแต่มันขึ้นอยู่กับความชอบเลยครับ แต่ถ้าเกิดได้อ่านแนะนำแล้วว่าณยุคปัจจุบันตอนนี้หรือว่ายุคสมัยแบบนี้เนี่ยรถติดค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าเน้นในเรื่องของตัวความสบาย หรือว่าขับรถในระยะทางที่ไกลทุกวันบ่อยๆ แนะนำเป็นเกียร์ออโต้ดีกว่านะครับ ไม่เมื่อยขาด้วยไม่ล้าขาด้วย ขับขี่สบายด้วย แล้วก็คันนี้ราคาย่อมเยาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับ โอเคนะครับเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันในส่วนของตัว Prerunner สองจุดสี่ ตัว E ปี สิบห้า คันนี้นะครับยังไงก็ต้องขอฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับหรือว่าคุณผู้ชมทุกคนด้วยถ้าเกิดในช่วงเดือนพฤษภาคมแบบนี้หรือว่าสิ้นเดือนหรือว่าในเดือนหน้าก็แล้วแต่ถ้าเกิดมีแผนจะออกรถพวกนี้อยู่แล้วใช้งานในครอบครัวหรือว่าใช้งานในชีวิตประจำวันยังไงก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับรถอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้ณปัจจุบันนี้นางน่าใช้อยู่แน่นอนตรงนี้อันกล้าพูดได้เลยนะครับสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องตัวราคาสำหรับคันนี้เนี่ยที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท อันย้ำนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทถ้าเกิดคุณลูกค้าประวัติดีเหมือนเดิมครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียวแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่มีเครดิตอยากทราบในเรื่องตัวรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมยังไงโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับส่วนสำหรับคลิปนี้อันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจกับพวกเรากดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะยกรถรุ่นไหนมาให้กับคุณลูกค้าได้ดูนั้นหรือว่ามีรถเข้าใหม่นั้นเดี๋ยวมาอัปเดตแล้วก็รีวิวให้กับคุณลูกค้าอีกทีหนึ่งหรือว่าพี่ๆท่านใดอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาจะทำให้คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ